การอธิษฐานนั้นเป็นบารมีนะครับ เรียกกันว่าอธิษฐานบารมี อธิษฐานขอสรรพสิทธิรักษาเทวาคุ้มครอง โบราณอาจารย์ท่านก็บันทึกจารึกคำอธิษฐานเอาไว้ดังต่อไปนี้ว่า อำนาจพิสุทธิ์พระพุทธรัตน์ โปรดจงกำจัดทุกโศกโยกย้อน ทุกจริงทุกใจทุกในนิวรณ์ พุทธรัตน์ตัดถอนบั่นทอนทุกทน อำนาจเลิศล้ำพระธรรมรัตน์ ดับภัยพิบัติตัดโกลาหล กลัวอดกลัวพรากกลัวยากกลัวจน ผองภัยหลุดพ้นธรรมดลบันดาล พระสังฆรัตน์และพระปัจเจก ที่ได้สวดเสกโปรดร่วมประสาน กำจัดโรคร้ายให้มลายลาน ดับขันธมารอย่ารานราวี อำนาจเทวาทั่วสารทิศ ให้สุจริตอย่าผิดวิถี กิจการใดๆที่ไม่ใคร่ดี ช่วยชักช่วยชี้อย่ามีอับจน อินทร์พรหมยมยักษ์หลักเมืองทรงเมือง ประทานรุ่งเรืองกำจัดขัดสน เทพไทยทุกชั้นแห่งบรรพชน ร่วมด้วยช่วยดลให้พ้นทางตัน เสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณโปรดบันดาลฤทธิ์ บังเกิดนิมิตดลจิตในฝัน ชี้ช่องหากินทรัพย์สินอนันต์ ปวงไทยเทวันร่วมกันอวยชัย องค์เทพเทวามหาเทวา เสด็จจากฟ้ามาช่วยแก้ไข กำจัดขัดข้องป้องปัดซัดไป เสนียดจันไรห่างไกลจากตัว พระสยามเทวาราชาธิราช ที่ปกป้องชาติชาวไทยไปทั่ว โปรดมาคุ้มตน คุ้มคนในครัว คุ้มเกล้าคุ้มหัวสิ่งชั่วหมดพลัน ผีเรือนผีบ้านพระกาฬชัยศรี ประทานฤทธีให้มีสุขสันต์ เจ้าเวรนายกรรมอย่าซ้ำลงทัณฑ์ จงได้ผ่อนผันชีพนั้นยืนยาว ขอเดชเดชาพระมหากษัตริย์ ป้องภัยพิบัติร่มฉัตรสีขาว ให้สุขสว่างพร่างเหมือนเดือนดาว อย่ามีเรื่องราวโฉ่เฉาพันพัว ผู้ใดปองร้ายขอให้พินาศ ขอให้แคล้วคลาดจากคนชั่วๆ อำนาจดีงามจงตามติดตัว มงคลถ้วนทั่ว ส่งผลพ้นภัยเทอญ